เอาอีก เหนื่อยไหม เอาอีกไหม เอาอีกเอาอีก เหมือนมีถามแล้วนะ เอาอีกไหม เอาอีกเหรอ
ไม่เอาแล้ว
ไหนหันมาดูสิ เงียบเงียบเงียบ
พี่กินพัดไม่ได้ลูก
พี่ธีจะดื้อเหรอมีจักรจีอีกนะ เอาไหมมีจักรจีนะ
น้องพี่ขอพัดให้พ่อ
อ่ะ พี่ธี มันมีพัดให้ มันมีพัดให้
พี่ร้องไห้อีกแล้วครับมามี
พี่ธีง่วงนอน <laughs> ยิ้ม เหมือนกวน พี่ธีอ่ะมันมีสอนนะพี่ธีพัดทำยังไงพี่ธีพัดทำอย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้ พัดเขาเอาไว้ทำอย่างนี้เขาไม่ได้เอาไว้กัด อ่ะน้องพีมีพัดให้ ชื่นใจไหมชื่นใจไหมอ่ะพี่ธีชื่นใจไหม ชื่นใจไหม พี่ธีจะโดนจักรจีอีกรอบนึงใช่ไหม เอาอะไรเอาอะไรจะค่อยๆพูดเอาอะไรลูก พัดเหรอหนูทำพัดตกไปใช่ไหม
นี่ไงลูกมีพัดอีกอันหนึ่งอย่างนี้
ให้มันมีหยิบให้ไหมครับ
นี่ไง
มันหนูจะให้มันมีหยิบให้ไหมลูก อายาเหรอเดี๋ยวมีหยิบให้นะ
น้องพีนี่ไงพัด
อ่ะมันมีหยิบให้ อ่ะได้ละนี่พัดน้องพีหรือเปล่าครับ นี่ใช่พัดน้องพีที่ทำหล่นไปหรือเปล่าครับ ใช่ไหม อันนี้พัดน้องพีเปล่าลูก เดี๋ยวพี่ธีจะเอาพัดหรือเปล่าครับอ่ะถ้าใครจะเอาพัดถ้าใครเอาพัด turn around หรือไม่ให้
<laughs>
ไม่ turn around ไม่ turn around ก็ไม่ให้ turn around ก่อนหรือไม่ให้พี่ธี turn around อุ้ย turn around turn around ง่วงนอน
ร้องทำไมอ่ะลูก น้องพีน้องพีนี่พัดลูก จัดการเลยจัดการพิธีเลยหนึ่งสองสาม เออน้องพีมาพีมาก็จะกระจีบ้าง
เอาพี่มาเจอจักรจีด้วยอ่ะมันมีให้มันมีให้มันมีให้นี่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  น้องพี น้องพี turn around สิลูก turn around นี่ทำตาปิ๊งปิ๊งสิอันนี้อ่ะกอดอกโพสท่ากอดอกหน่อย นี่เท้าเอวด้วยเท้าเอว
ก่อนไม่ได้ถือพัดอยู่
เท้าเอวด้วยเท้าเอวด้วยเท้าเอวทำยังไงนะ เท้าเอวทำยังไง
อันนี้มันท่าช้างอยู่ไหนน้องพี
กอดอกหันหลังอ่ะโอ้โหเท่จังเลย ไหนเท้าเอวทำไงเหรอพี่ธีเท้าเอวอันนี้เท้าเอวโอ้โหหล่อจังเลย โอ้โหหล่อจังเลยน้องพีก็หล่อจังเลย อ้าว
ทำไมวันนี้ร้องอย่างเดียวเลยอ่ะพี่ธี ให้แบบนี้จัดการพิธีอีกทีหนึ่ง
หมอบอกว่าฉีดวัคซีนเสร็จแล้วจะมีไข้นิดนึงนะคะ
อ๋อวันนี้ไปฉีดวัคซีนมา
แต่ไม่เกี่ยวหรอก เป็นนิสัยเฉพาะตัว มันมีต้องทำยังไงอ่ะเด็กงองแงทำไงดี ไหนใส่รองเท้าทำไงพี่ธีใส่รองเท้าทำไงครับลูก อ๋อใส่รองเท้าใส่รองเท้าอย่างนี้เลย โอ้โหใส่รองเท้า อ๋อใส่รองเท้าโอ้โหแล้วเดินถนัดเหรอลูก ใส่รองเท้าโอ้โห รองเท้าสวยจังเลยข้างหนึ่งสีเหลืองข้างหนึ่งสีแดงเนาะโอ้โห
อะไรของเธอเนี่ยอะไรของเธอ นะ
เอาน้องพีก็ใส่รองเท้าใส่คนละข้างใส่คนละข้างอ่ะพี่ธีใส่ข้างหนึ่ง เอาน้องพีใส่ข้างหนึ่งโอ้โห
นี่
โอ้โหเดินเท่ไปเลยโอ้โห
พี่ทีวันนี้หล่อจังเลยลูกนะ
โอ้โหพี่ธีก็ใส่ได้โอ้โห ใส่รองเท้า
อ่ะตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย โอ้โหน้ำลาย
เออรองเท้าไงลูกใช่ไหมหรือว่าเป็นรถนะขับรถบึ้นๆทำไงนะ ไม่เอาไม่แย่งพี่เลย ขับรถบึ้นๆขับรถบึ้นๆดีกว่าน้องพี่ขับรถบึ้นๆดีกว่าบึ้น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 พี่ธีบึ้นบึ้นแล้ว บึ้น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  งง จ้าเอ๋ทำยังไงนะจ้าเอ๋ทำยังไงนะพี่ธี
เจ๊ทำไงได้ ไหนดูดิพ่อต้องจัดการเองละ
ร้องไห้ไม่มีน้ำตา ดูน้องดูน้อง น้องยังคงใส่
โอ้เป็นไรอ่ะลูก
เดี๋ยวก็ล้มลงไปอ่ะลูก
มันหงุดหงิดอะไรขนาดนี้ นี่น้องพี่มาเล่นตบแผะกันดีกว่า ตบแผะตบแผะ ทำไมเลียนแบบกันนะลูกอ๋อโดนแย่งรองเท้า
ไหนพี่ธีโพสท่าซิใส่รองเท้าแล้วโพสท่าถ่ายรูป
โพสท่าไหนโพสท่าไหนโพสท่าไหน
<laughs> ถึงกับพ่อทำหน้า คนละข้างไงลูก คนละข้างถูกแล้วอะโพสท่าซิใครโพสท่าหลอกกว่ากัน เออ ไม่รู้ไปเอามาจากไหนเนี่ยใส่รองเท้าอย่างเงี้ย
อ่ะใส่กันใส่หน่อยพี่ธีใส่หน่อยพี่ใส่รองเท้าก่อนใส่รองเท้าก่อน <laughs> โอ้ นี่ไงมีข้างไงใส่เลยแล้วลูก
<laughs> น้องพี น้องพีใส่ไปทำไมสองอันลูก วันงงเลย
อ่ะ
เอาน้อง
อ่ะ อ่ะคืนเลิกร้องเลิกร้องมาน้องพี่มานั่งดูพิธีดูพิธีคนอะไรก็ไม่รู้เอาเท้าแหย่เข้าไปในโดนัท
เออ
ตลกไหมอ่ะตบมือตบมือให้พิธีหน่อยตบมือหน่อยตบมือ
อ่ะจับมือแบบนี้จับมือแบบนี้ก็ได้
ตบมือ
อ้าวตกลงมันเป็นรองเท้าหรือมันเป็นกำไลอะลูก อ๋อ <laughs> เออ อ่ะอ่ะ
อ่ะ
อ่าใส่ลงไปโอ้โหคล่องกันจังเลยโอ้โห <laughs> น้องพีครับน้องพี น้องพีครับ
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีก็มายืดให้แล้วก็ร้อง อ๋ออยากใส่เหรอลูกมาใส่ไหมใส่ไหมครับใส่ไหมพ่อใส่ให้เอาปะ อ่ะโอเคขอหน่อยขอใส่ให้หน่อยครับมานั่งตักพ่อ นั่งตักพ่อ ใส่นะเอาใส่มือไหนใส่มือไหน ใส่ข้างไหนเอาใส่ข้างนี้นะใส่ข้างนี้ ฮึบ หุยชิงโอ้โหหล่อไหมเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้โห
โชว์ให้หมามีดูหน่อย
หล่อจังเลย
เท่ไหมอ่ะไหนโพสท่าหน่อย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 
กี่โมงแล้วนะกี่โมงแล้วนะ
อ๋อใส่เปล่าน้องพี่ใส่ปะครับ ให้พ่อใส่ให้ไหม มาเอามือมามือมาไหนมือไหนใส่มือนี้เหรอใส่มือนี้นะ อ๋อ อ๋อ โอ้โหไหนโพสท่าให้แบบนี้ดูหน่อยโพสท่าให้หน่อยมีหน่อยนี่
น้องพีกี่โมงแล้วลูก บอกมามีสิ โอ้โห โอ้โห
อ่ะเอาออกเหรอ จะเอาออกใช่ไหมขอหน่อยพ่อครับเอาออกให้หน่อยครับ อืม
อันนี้ก็กินนาฬิกา
อ่า น้องพี่เอาออกไหม น้องพี่เอาออกไหมลูก
ไม่เอาไม่แย่งพี่นะลูก
โอ้โอ้โอ้ไม่ตีกัน กี่โมง ทุ่มหนึ่ง โอเคลูก โอเค ไปพอแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องพี่บ๊ายบายจุ๊บ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊งโอ้โห ครบเซต